สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็เก็บภาพที่ประทับใจมาฝากนะคะ เป็นอะไรที่ชอบแหละสำหรับคนรักปลูกรักต้นไม้รักที่จะปลูกดอกไม้นะคะ
Nice.
ก็ไปเจอ weekend ที่แล้วคือไป Costco มาจะไปซื้อของกินของใช้นั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปเจอขนาดกำลังดีนะคะ ราคาก็กำลังดีงามแล้วก็
Wow.
ข้างในเนี่ยค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ก็ เป็นกรีนเฮาส์ของคนที่อยู่เมืองหนาวนะคะลำบากนิดนึงนะคะ
Maybe there's the uh, the vent. Opens up. One opener.
Oh, nice.
It's not the strongest thing, but you can these things here. You can.
Eight thousand.
ก็ดูแข็งแข็งแรงทนทานดีนะคะ แต่ก็คือถ้าได้มาก็ต้องมาแบบทำพื้นนะคะทำพื้นเอาไว้ตั้ง ขนาดกำลังพอดี นี่แหละค่ะจะปลูกอะไรก็ลำบาก ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ปลูกตอนไหนอะไรยังไงก็ได้ แดดก็เยอะ อากาศก็อุ่น ที่นี่คือวอชิงตัน
Nice.
อากาศ
Not a bad size.
หนาวติดลบแต่หิมะยังไม่ตกนะคะ ดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ